ก็มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่เราได้ไป fan meet ก็คือมีความสุขที่ได้เจอแฟนๆ มีความสุขที่ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ใกล้ชิดได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
เออมันเป็นไงบ้างพอมันจะ ช็อตที่มันลงอ่ะที่เราต้องถ่ายรูปคู่กับคนผู้โชคดีอ่ะเขาแต่ละคนเขาจะแบบว่าเราทำให้เราดูแบบเซอร์ไพรส์ทุก
คืออย่างนี้แบบเขาจะมีแฟนคลับบางคนก็คือแฟนคลับเราจะมีหลายแบบมากเลยค่ะ คือไม่ว่าจะแบบเดินเข้ามาแล้วก็วิ่งหนีไปเลยไม่พูดอะไรหรือแบบเดินเข้ามาแล้วแบบมีเซอร์ไพรส์ให้เราดูเล่นๆเป็นเหมือนแบบกิมมิคเล็กๆที่เวลาเราแบบพอนั่งนานๆเนาะมันก็แบบสนุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ
เตรียมรับมือยังไงกับแฟนคลับที่แบบมาหลากหลายรูปแบบเหมือนกันบางคนก็แบบไม่กล้าบางคนเขินหนักมากเหมือนกัน
เราก็เล่นกับเขาไปแบบที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะว่าแบบเออเขินเหรอไม่ต้องเขินมานี่มีสมมติถ้าเป็น fansign อย่างเงี้ยมีเวลา1 นาทีเร็วรีบพูดมาจะพูดอะไรค่อยๆคิดค่อยๆคิดเลยอย่างเงี้ยใช่
เอออย่างแฟนคลับต่างชาติเขาก็จะพยายามเล่นมุกภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบอ๋อเรียนแบบเรียนภาษาไทยมาให้เราเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออจริงๆมันมีตกใจมากมันหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์เราแบบโหเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออจริงๆ จริงๆอืมไม่นะคะหมายถึงแบบใช่เราเซอร์ไพรส์แต่ว่าเวลาเซอร์ไพรส์อะเราก็จะเจอกันในงานอยู่แล้วเราเจอได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ตกใจมากแต่ว่ามีความสุขมากค่ะ
เออจริงๆมันตั้งรับได้ไหมกับการที่เขามาแบบว่าอยากให้ออมแบบว่าว้าวตลอดเวลาเพราะหน้าเราจะ react
ว้าวสิว้าวอยู่แล้วเขาทำอะไรให้แล้วก็มีความสุขทั้งนั้นแหละ
อืมอย่างตอนนี้เหลือไปที่ไหนบ้างตอนนี้เพราะเดี๋ยวซีรีส์จะใกล้
ใช่
on แล้ว
เราไปไหนบ้างคะ เจ้าตัวไม่รู้ตารางงานแม้แต่พรุ่งนี้เจ้าตัวยังไม่ค่อยแน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า
แต่ไปที่ teaser ออกมาแล้วก็ว้าวเลยครั่บ
ใช ว้าวเลยอันนี้ก็เป็น teaser ตัวแรกเอ้ยหรือตัวที่สองอันเออตัวที่ปล่อยไปล่าสุดน่าจะเป็นตัวที่สองนะคะที่ปล่อยไปแล้วก็จะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง
บริการค่อนข้างที่จะแบบดูแลดี
ค่อนข้างที่จะเป็นบอดี้การ์ดกันเท่านั้นไม่มีอะไรนะคะ
เขา สมมงไหมกับคำว่าบอดี้การ์ดเขาสมมงไหม
อะ สมมงออมรู้สึกว่า เก่งมากพี่หลิงเก่งมากแล้วก็ ทุกคนทำงานได้แบบเต็มที่จริงๆเรื่องนี้
จริงๆมันดูเดือดขนาดไหนเพราะว่าเห็นแบบ action กันเยอะเหมือนกัน
ดูเดือดมากต้องไปดูตัวพี่หลิงอะคือช้ำแบบไม่ใช่แค่พี่หลิงแก๊งบอดี้การ์ดส่วนมากคนที่ตัวช้ำเนี่ยจะเป็นแก๊งบอดี้การ์ดพี่พี่ stunt ตัวช้ำกันหมดไม่มีใครรอด
ซีรีส์เรื่องนี้ความตื่นเต้นความว้าวหรือความเซอร์ไพรส์จะมีให้แฟนๆได้เห็น
ทุกคนต้องไปลุ้นเอาใช่เพราะถ้าบอกจะเป็นการ spoil
ไม่หลุดเลยเหรอ
เห็นไหมฉันพัฒนาขึ้นแล้วฉันจะไม่หลุดให้พวกเธออีก
อย่างพอมันออกมาสองอันแล้วทุกคนคาดหวังเรากดดันไหมอะ
อะไรนะ
ตั้งแต่ออกสอง
คาดหวัง
ซีรีส์เรื่องที่สองนั้นกดดันไหมครับเพราะทุกคน
teaser แล้วอะ
เออ
คาดหวังไว้เยอะมาก
ถามว่ากดดันไหมมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราหรือว่าส่งผลกระทบต่อการทำงานเราเท่าไหร่เพราะว่าพวกเราก็ทำงานเต็มที่กันอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
กับที่ ไหนบอกว่าเป็นแค่บริการนะคะแต่เป็นมีคริสตินบนโซฟาด้วย
ก็บอดี้การ์ดอาจจะแบบช่วยมาเช็คโซฟาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะใช
หรือว่าจะมีอะไรที่มัน
่
เขาเรียกว่า หวานๆมากกว่านี้
เอ้ยเป็นบอดี้การ์ดจะหวานอะไรล่ะคะพี
อุ้ยยอม่หลุดเลยออมไม่หลุดเลย
เออไม่หลุดเลยครั้งนี้ไม่หลุด
ต้องไปรอดู
เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมามันหลุดแล้วมัน
มันโปค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
จำได้เลยอะตอนใจซ่อนรักพี่ๆก็สัมภาษณ์หนูเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า
เออ
ไม่มีนะคะก็ถ้ามีก็ถ้าเปิดแคสก็ยินดีค่ะยินดีจำได้ว่าจำได้ว่าเออตอนนั้นก็ไม่หลุดแน่นอนภาคนี้
อ่า เออ แสดงว่าตอนนี้อยู่รู้งานแล้ว
ใช่รู้งานละ
พี่ขออนุญาตถามอัปเดตเรื่องที่มันเกิดเรื่องคดีตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วคะ
ที่มีคนติดตามมาบอกว่าเออซาแซง
ซาแซง
ตอนนี้น่าจะจัดการแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วใช่เรื่องนี้หนูก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเยอะก็คือเรามีหน้าที่บอกแม่อะไรอย่างงี้แล้วก็ใช่ทางผู้ใหญ่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างใน
ต้องเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทางช่องเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ร่วมกับคุณแม่ด้วยอะไรด้วยหลายๆหลายๆทีม
อย่างน้องออมเองสภาพจิตใจดีขึ้นอย่างเพราะว่าคนหลายคนจะห่วงว่าเราดูอาร่าเริงน้อยลงไหมดูเก็บตัวไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายๆฝ่าย คือจริงๆอะหนูความรู้สึกหนูจริงๆตอนแรกเลยคือตกใจค่ะตกใจแต่ว่า บางคนอาจจะเขียนว่าแบบหนูแบบจิตตกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยหนูไม่ได้จิตตกค่ะหนูตกใจเฉยๆใครโดนก็ตกใจเนาะตอนนั้นแบบหนูโอเคค่ะหนูโอเคจิตใจเข้มแข็งปกติค่ะใช่
ความที่มันเป็นคนใกล้ตัวมากๆไงหลายคนก็จะห่วงว่าเอ๊ะแล้วหนูจะใช้ชีวิตยังไงจะระแวงอะไรไปมากกว่านี้ไหมเป็นห่วงเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เราก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนละกันแล้วเราก็ระวังตัวมากขึ้นแค่นั้นแต่ว่าไม่มีระแวงไม่มีอะไรค่ะเราก็ไว้ใจคนที่ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
อย่างวันนี้เวลาไปไหนกับแม่สองคนมันต้องขนาดไหนไปในเวลา
ใช่
ระแวดระวัง
ส่วนตัว
ไม่นะเพราะว่าแฟนๆส่วนมากก็ถ้าเห็นเราอยู่ในเวลาส่วนตัวเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังน่ารักกันอยู่ใช่
จริงๆคนใกล้ตัวเราต้องสแกนอะไรอย่างเงี้ยให้มันมากขึ้นเลยครับเรื่องการที่
คนที่เราจะร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะรับการทำงานร่วมงานด้วย
คุยเรื่องนี้หนูไม่รู้เลยอ่ะอาจจะต้องถามคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนสแกนคนเข้ามาทำงานเหมือนกัน
แต่ตอนนี้หนูก็โอเคทุกอย่างใช่ไหมครับไม่มี
หนูไม่ได้จิตตกใช่ไหมอย่างที่เขาเขียนนะ
ใช่ใช่ หนูไม่ได้จิตตกนะคะทุกคนหนูโอเค
ตอนแรก แค่ตกใจเฉยๆ
ใช่แล้วตอนนั้นที่ข่าวลงใช่ป่ะแล้วเพื่อนก็คือทักกันมาเต็มมากว่าแบบออมโอเคป่ะเนี่ยออมแบบฮะเกิดอะไรขึ้น
เออเพราะคุณบอกว่าจิตตกจนแบบว่าซึมเศร้าไม่กล้าแบบว่า
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่มีไม่ไม่ยังไม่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 ค่ะไม่
ไม่ร่าเริงอีกเลยอะไร
เออ ระหว่างเรากับแม่ใครใครแบบว่าถามมาแบบถึงจะมีคนเข้ามา
พี่หลิงเป็นคนรู้คนแรกเพราะว่าหมายถึงรองจากพ่อแม่อะค่ะก็คือรู้คนแรกเพราะว่าหนูก็รีบโทรไปเพราะว่าเห็นว่ามีคุยกันด้วยหมายถึงคนขับรถคนรถสองคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แชร์ไหมคะว่าเขาคุยกัน
ไม่ ก็แชร์กันตลอดค่ะมีอะไรเราก็แชร์กันทุกเรื่องอยู่แล้ว
อย่างตัวพี่หลิงเองเขาเป็นห่วงไหมครับเพราะว่าอย่างตัวออมเองเพราะมันเป็นใกล้ หน่อยที่ทำให้เกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
เขาว่ายังไงบ้างพี่หลิง
พี่หลิงว่ายังไงบ้างอ๋อเขาก็เป็นห่วงเราเป็นห่วงเราแล้วก็ เออมันมีขั้นตอนของมันว่าเออตรวจสอบยังไงอะไรอย่างงี้มีขั้นตอนอยู่ค่ะ
หรือว่าจริงๆพี่หลิงต้องมาดูแลเราเหมือนในซีรีส์
เออ
เพราะเขาเป็นบอดี้การ์ดพี่
อาจจะดี
จ้างไหวไหมคะ
จะไม่ไหวหรอกประมาณ
เขาสามารถดูแลเราได้ใช่ไหม
ดูแลได้พี่หลิงดูแลเราตลอดอยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนคนที่น่ารัก
อ่า อ่าแล้วตอนนี้เราดูแลพี่เขายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขาเจอดราม่าเยอะเหลือเกิน
เออก็จริงๆก็มีการถามไถ่กันค่ะว่าแบบเออเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้างเธอโอเคไหม แบบเกิดอะไรขึ้นเราก็มีการแชร์กันเนาะเป็นอืม
อ่ะ อืมการรับมือของพี่เขาเป็นไงบ้างเพราะมันค่อนข้างติดกัน
คือจริงๆตั้งแต่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเยอะแต่ว่าเหมือนก็มีการออกมาขอโทษแล้วใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่ที่รู้จักกันมา5 ปี6 ปีเนี่ยก็คือ ออมเชื่อว่าพี่หลิงเขาไม่มีเจตนาที่ไม่ดีแน่นอนค่ะแล้วก็ออมเชื่อว่าครั้งนี้ยังไงเขาก็ต้องรับรู้แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ
อืมเขานอยเขาดิ่งไหมลูก
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยจริงๆอันนี้แบบพูดจริงเลย
แล้วที่ได้คุยกันเขาบอกยังไงบ้างกับสภาพจิตใจเขาเอง
ก็ยังไม่ได้ <laughs> เท่าที่คุยกันก็คือยังให้กำลังใจกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีคุยรายละเอียดลึกอะไรค่ะ
เพราะเขามาทำงานด้วยช่วงนี้เองมันทำให้เขาต้อง
ใช่
แบกรับหนักหลายบ้าง
โฟกัสหลายอย่าง
เออออมเชื่อว่าถ้าพี่หลิงมีอะไรหนักใจก็จะมาปรึกษาออมเองค่ะใช่อืม
อืมอืมแต่ออมรู้ใช่ไหมถ้าเวลาพี่เขามีปัญหาหรือว่าเขานอยหรือไงเราจะจับสังเกตออก
รู้เหมือน
เขาจะมีความรู้สึกยังไงหรือแสดงอาการยังไงที่รู้สึกว่าอ้าวพี่นี่เพราะว่าปกติภายนอกก็ดูเข้มแข็ง
จริงๆพี่หลิงจะไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นแบบ รักหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยมีอาการอยู่แล้วเราเป็นคนสังเกตเขาเอง
แล้วขอส่งกำลังใจให้เป็นฝ่ายเพราะเชื่อว่าพี่ตัวหลิงเองก็จะผ่านพ้นเรื่องราวดราม่านี้ไปได้
ใช่ค่ะออมเชื่อว่าพี่หลิงจะผ่านพ้นเรื่องราวดราม่าทุกอย่างนี้ไปได้ค่ะใช่